คุณผู้ชมคะการเดินทางไปโรงเรียนที่สะดวกและปลอดภัยยังถือเป็นเรื่องยากค่ะสำหรับนักเรียนส่วนหนึ่งในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร กว่าจะไปถึงโรงเรียนพวกเขาต้องทุลักทุเลขนาดไหน ให้คุณผู้ชมไปดูภาพนี้กันค่ะ นี่คือสภาพของนักเรียนที่เป็นผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงค่ะ สาเหตุที่เนื้อตัวเลอะเทอะขนาดนี้ ไม่ใช่เพราะว่าไปชกต่อยหรือว่าเล่นซนที่ไหน แต่เป็นเพราะถนนเจ้าปัญหาค่ะ
เฮ้ย เร็วเฮ้ย โอ้ โอ้ย
หักลงมา
โอ้แดงหมด เนาะ
ล้างแข็ง เพื่อไรเพื่อไร
ฮอดโรงเรียนเสือ บอกครูด้วย
เสื้อแดง ไปอยู่เนาะ
เป็นไปบ่แบบนี้นะ
นักเรียนที่ประสบอุบัติเหตุก็คือนายกิติพงษ์นารีนุชเป็นนักเรียนชั้นม.6 ค่ะ อีกคนหนึ่งคือนายรุ่งสุริยาน้อยหลานเมืองชั้นม.5 บ้านอยู่ในพื้นที่หมู่ 7 ตำบลนาโศก อำเภอเมืองมุกดาหาร เขาเล่าให้ฟังค่ะว่าวันที่เกิดเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปโรงเรียนตามปกติ แต่ฝนที่ตกลงมาทำให้ถนนเละและลื่น พอถึงที่เกิดเหตุมีรถสวนมาก็เลยหักหลบทำให้รถฉลับล้มลง เสื้อนักเรียนเลอะเทอะเปื้อนไปด้วยโคลนแดงและเบรกรถก็หัก ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียวนะคะ แต่ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลายครั้งแล้ว ซึ่งวันนั้นก็เดินทางไปโรงเรียนต่อค่ะ โดยได้ไปอาบน้ำที่บ้านเพื่อน และขอยืมชุดนักเรียนของเพื่อนใส่ไปโรงเรียนด้วย นายกิติพงษ์เล่าอีกนะคะว่าถนนเส้นนี้พอถึงหน้าแล้งก็จะเป็นฝุ่น แต่พอมาถึงหน้าฝนถนนก็เละตลอดสาย ชาวบ้านที่ผ่านเส้นทางนี้มีด้วยกัน 4 หมู่บ้านค่ะ คือบ้านบาก บ้านห้วยละโมง บ้านคำบก และบ้านโคกป่งเปื่อย ประมาณ 3,000 คน อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยทำถนนให้ใหม่ จะเป็นลาดยางก็ได้ จะได้สัญจรไปมาสะดวกสบายและรวดเร็ว บางวันรถใหญ่ขับสวนมาก็ต้องจอดรอนานค่ะทำให้เด็กๆไปโรงเรียนสาย ถนนเส้นนี้เป็นถนนระหว่างหมู่บ้านห้วยละโมง ตำบลคำบก อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร ยาวไปถึงบ้านคงป่งเปือย ตำบลนาโศก อำเภอเมืองมุกดาหาร ระยะทางประมาณ 8 กิโลเมตรค่ะ แต่สำหรับนักเรียนทั้งสองคนที่ต้องเดินทางไปโรงเรียนบ้านคำบก ตำบลคำชะอี ก็ต้องขี่รถจักรยานยนต์ประมาณ 13 กิโลเมตร